It's time for me to weep and weep and. It's time for me to weep and weep and.
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเราค่ะ วันนี้เรามีเรื่องสนุกๆที่หลายคนเคยสงสัยหลังจากที่ดูภาพยนตร์ Titanic เราเชื่อว่าหลายๆคนยังคงจำฉากที่โรสและแจ็คอยู่บนประตูกันได้ใช่ไหมคะ
ฉากนั้นเป็นหนึ่งในฉากที่มีคนพูดถึงมากที่สุดในภาพยนตร์เรื่องนี้เลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่ว่าทั้งสองคนจะสามารถอยู่บนแผ่นไม้ชิ้นเดียวกันได้จริง ๆ หรือไม่ เพราะตอนที่โรสอยู่บนแผ่นไม้และแจ็คจมน้ำ ทุกคนคงสงสัยว่าทำไมโรสถึงอยู่ได้ แต่แจ็คต้องจมลงไป มันมีการคำนวณทางฟิสิกส์อะไรหรือเปล่าที่เราไม่รู้
นี่แหละค่ะ คือประเด็นที่คนทั่วโลกถามกันหลังจากที่ภาพยนตร์ได้ออกฉาย ไม่ใช่แค่เรื่องความรักของโรสและแจ็คเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องของฟิสิกส์ในฉากนั้นที่น่าสนใจไม่แพ้กัน จนทำให้มีการทดลองต่างๆเกิดขึ้น เพื่อหาคำตอบว่ามันเป็นไปได้จริงๆหรือไม่ โดยเฉพาะการที่แผ่นไม้จะรับน้ำหนักของทั้งสองคนได้หรือไม่
ตอนนั้นเราเห็นโรสอยู่บนแผ่นไม้ ในขณะที่แจ็คอยู่ในน้ำ แต่หลายคนบอกว่าทำไมทั้งคู่ไม่อยู่บนแผ่นไม้ด้วยกันเลย คำถามนี้ทำให้หลายๆ คนลองไปหาคำตอบ โดยเฉพาะในเรื่องของการลอยตัวของแผ่นไม้ ว่ามันจะสามารถรองรับน้ำหนักของคนทั้งสองคนได้หรือไม่
และมีหลายคนเลยที่ได้ลองทดสอบกับแผ่นไม้ในสระน้ำหรือทะเลสาบเพื่อหาคำตอบ บางคนก็สงสัยว่าทำไมแผ่นไม้ในภาพยนตร์ถึงดูเหมือนลอยได้ แต่จริงๆแล้วในโลกของฟิสิกส์แผ่นไม้น่าจะจมลงไปถ้าทั้งสองขึ้นพร้อมกัน
ถูกต้องค่ะ จนกระทั่งในปี สองพันสิบสอง ทีมงาน MythBusters ก็ได้ทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่จริงจังเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพื่อตอบคำถามว่าโรสและแจ็คสามารถอยู่บนแผ่นไม้พร้อมกันได้หรือไม่
ใช่แล้วค่ะ ทีม MythBusters ได้จำลองเหตุการณ์ใน Titanic โดยการใช้แผ่นไม้ที่มีขนาดใกล้เคียงกับที่เห็นในภาพยนตร์ และทดสอบด้วยการวางน้ำหนักของคนสองคนที่จำลองน้ำหนักของแจ็คและโรสไว้บนแผ่นไม้ในสระน้ำ พวกเขาคำนวณน้ำหนักรวมทั้งสองคนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลกรัม
แล้วผลการทดลองออกมาเป็นยังไงคะ เพราะตอนที่เราดูในภาพยนตร์เนี่ย เราก็เห็นแผ่นไม้ที่ลอยอยู่ได้ เหมือนมันมีพลังมหัศจรรย์เลยนะคะ
ผลการทดสอบของ MythBusters ทำให้เห็นว่าแผ่นไม้นั้นไม่สามารถรองรับน้ำหนักของคนทั้งสองคนได้ในเวลาเดียวกัน โดยเมื่อพวกเขาทดสอบกับน้ำหนักรวมกันของทั้งคู่ แผ่นไม้ที่ลอยอยู่ก็เริ่มจมลงไปในน้ำ เนื่องจากแรงลอยที่แผ่นไม้สามารถรับได้นั้นไม่เพียงพอที่จะรับน้ำหนักทั้งหมดของแจ็คและโรสได้
โอ้โห งั้นแผ่นไม้มันไม่สามารถรองรับน้ำหนักของทั้งคู่ได้จริงๆหรอคะ แล้วถ้าเราจะให้โรสอยู่บนแผ่นไม้คนเดียวล่ะ
ถ้าเป็นแบบนั้นแผ่นไม้จะยังสามารถลอยอยู่ได้ค่ะ แต่เพราะน้ำหนักของโรสคนเดียวจะไม่เกินขีดจำกัดของการรองรับแผ่นไม้ แต่ถ้าเป็นทั้งคู่พร้อมกัน แผ่นไม้ก็จะเริ่มจมลง เพราะแรงลอยไม่สามารถอยู่คงที่ได้เพราะน้ำหนักมากเกินไป
ฟังดูเหมือนโรสต้องตัดสินใจทิ้งแจ็คไปในน้ำใช่ไหมคะ คือต้องให้แจ็คไปในน้ำเพื่อให้แผ่นไม้ไม่จม
ใช่ค่ะ ถ้าในโลกจริงๆ โรสอาจจะต้องอยู่แผ่นไม้คนเดียว หรือไม่ก็คือทั้งสองคนจะต้องหาวิธีการแบ่งรับน้ำหนักได้ โดยการจัดตำแหน่งใหม่ แต่ในภาพยนตร์ก็ให้เหตุผลว่าโรสต้องอยู่คนเดียว และแจ็คต้องเสียชีวิตไป เพราะเป็นแบบนั้นการพัฒนาเรื่องจึงทำให้เกิดอารมณ์มากขึ้น
แบบนั้นก็ถือว่าเป็นการใช้จินตนาการและการเล่าเรื่องที่สำคัญกว่าความสมจริงทางวิทยาศาสตร์นะคะ เนื่องจากถ้าตามหลักฟิสิกส์แล้วเนี่ย แน่นอนว่าแผ่นไม้จะไม่รองรับน้ำหนักทั้งคู่ได้
แต่ที่น่าสนใจคือแม้ว่าแผ่นไม้จะไม่สามารถรองรับน้ำหนักของคนทั้งสองคนได้จริงๆในโลกฟิสิกส์ แต่ฉากนี้ก็ยังเป็นฉากหนึ่งที่สร้างความประทับใจให้กับคนดูมากมาย และยังคงเป็นที่พูดถึงอยู่เสมอ ถึงแม้ฉากนี้จะไม่สมจริงตามหลักฟิสิกส์
มันก็ยืนยันว่าฟิสิกส์กับการเล่าเรื่องมันไม่ได้ไปด้วยกันเสมอไปนะคะ บางครั้งความสมจริงทางวิทยาศาสตร์ก็อาจจะถูกปรับเพื่อให้เรื่องราวมันดูมีเสน่ห์และดึงดูดผู้ชมมากขึ้น อย่างใน Titanic ที่เรื่องราวของความรักทั้งคู่มันสำคัญกว่า
และที่จริงแล้วการพูดถึงเรื่องของฟิสิกส์ทุกอย่างที่เราดูในหนัง มันจะต้องมีการปรับแต่งขึ้นเพื่อสอดคล้องกับเนื้อเรื่องและอารมณ์ที่ต้องการถ่ายทอด
นั่นแหละค่ะ แม้ว่าแผ่นไม้ใน Titanic จะไม่สามารถรองรับน้ำหนักของทั้งคู่ได้ในโลกของความเป็นจริง แต่มันก็กลายเป็นหนึ่งในฉากที่ทุกคนจำได้จนถึงทุกวันนี้ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของฟิสิกส์ แต่เป็นเรื่องของการแสดงและความรู้สึกที่ท่วมท้นของตัวละคร
จริงๆ ค่ะ สำหรับวันนี้เราก็พูดถึงเรื่องการทดสอบฟิสิกส์และเรื่องราวใน Titanic ที่ยังคงสร้างความประทับใจให้กับผู้ชม แม้จะมีข้อจำกัดทางวิทยาศาสตร์ พูดได้เลยว่าฉากนี้ถือเป็นฉากหนึ่งในตำนานของวงการภาพยนตร์
และถ้าคุณเคยสงสัยหรือมีคำถามเกี่ยวกับฉากอื่นๆ ที่ดูเหมือนจะไม่สมจริงตามหลักฟิสิกส์ ก็ลองมาคุยกันได้ในตอนถัดไป
It's time for me to weep and weep and.